พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราจะมารีวิวมณีนพเก้า อัญมณีมงคลล้ำค่า โดยทางเราค่ะนำมาขึ้นรูปเป็นเครื่องประดับ เพื่อให้แม่ๆสายมูได้นำไปสวมใส่เพื่อปรับโฉมให้งดงาม และช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้อีกด้วยค่ะ กับชุดเครื่องประดับนพเก้าล้อมเพชร และที่กำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้ค่ะ จะเป็นโชกเกอร์ และก็จี้นะคะ โดยจี้ค่ะ จะเป็นจี้ที่ทางเราคัดพลอยเนื้อดี มาให้เม็ดต่อเม็ดเลยค่ะ โดยพลอยนะคะจะเป็นพลอยถึง 9 ชนิด ที่เรียกกันว่าพลอยนพเก้านั่นเอง ประดับฝังลงบนตัวเรือนค่ะ งานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราชเลยนะคะ ออกแบบมาเป็นจี้ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งจี้ทรงนี้นะคะ ในปัจจุบันจะหาได้ยากมาก และหากนำมาจับคู่ค่ะ พร้อมกับโชเกอร์ที่เป็นงานทองค่ะ จะมีความสวยแล้วก็ทันสมัยมากอีกด้วยนะคะ สามารถนำไปใส่ได้อย่างหลากหลายโอกาสเลยค่ะ ไม่ว่าจะนำไปใส่ออกงาน ใส่ไปทำงาน หรือว่าจะใส่ไปเที่ยวก็เหมาะมากจริงๆค่ะ จับคู่เข้าชุดมาให้พร้อมกับแหวนพลอยนพเก้า มณีที่สุดแห่งความมงคล มาในรูปทรงที่แปลกตาค่ะ อย่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประดับฝังพลอยนะคะ ล้อมด้วยเพชรสวิต น้ำสวยขาวใส แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยค่ะ โดยแหวนวงนี้นะคะ ถือเป็นแหวนที่มีความเป็นเครื่องประดับงานแฟชั่นมากจริงๆ ซึ่งหากนำไปสวมใส่ค่ะ จะช่วยเพิ่มความเก๋อย่างมีระดับให้กับเราได้อีกด้วยนะคะ หากสนใจค่ะ สามารถทักเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าจะขอดูรีวิวกับแอดมินของเราก็ได้เลยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ และถ้าหากสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย